นี่ก็ รอทีมงานครับ รอทีมงาน วันนี้มาอยู่กับแซมนิ่งครับแซมนิ่ง อยู่โอ้แซมวิ่งครับ
อีเต็มนิ่ง
นี่เราอยู่พระหน้าพระใหญ่ครับโอ้รถปูน
เดียว
รถปูนไปด้วยไหมนี่ นี่ก็รถเสียตินแล้วก็รถทีมงานรำไรครับ
ทำไมรถเยอะ
อันนี้รถ
รถพี่เหี่ยวคนอะไรเนี่ย
ประธานครับขนหินแล้วก็ขนดิน
ฮะ คนหนี
เอ้ยหิน
โอ้ยอ๋อคนนี้โอ้คนนี้คนนี้
นี่ก็ รถมาจากโคราช
ออกมาจากโคราช
สองคัน
ไหนคนไหน
เนี่ยเสริงสางสองคันแล้วก็รถของเสียแบงค์แล้วก็รถช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับอ้ว
โอ้ทรายเต็มเลยนะ
ดิน
ดินเหรอ
เออ
ไปเอาดินมาจากไหน
สายหก
แล้วแล้วลูกมันอ่ะ
สายสาม
ลูกมันอ่ะ
ลูกหินประมาณสี่ตัก อุ้ย รถดินด่วนไหมทำไมสวยแท้วะ รถดินด่วน สามชาติเลยดิไอ้บอย ไม่ได้เจอนานคิดถึงเลย โอ้ ไหนเตลมอยู่ไหนอะเตลมอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เงาะเงาะอ้าว น้องนนท์เป็นไรจะเป็นลมเหรอ
รถก็แย่งรถแล้ว
ฮะ
รถก็แย่งรถแล้วเขาไล่ลงจากรถนี่เห็นไหมมา
ทำไม ร้องไห้
ร้องไห้เลย
เป็นไรร้องไห้อ่ะ
ดูว่าเนอะเขาไล่ลงจากรถดูอะเนอะ
โอ้ โอ้ ดินด่วนอยู่ข้างในรถดีกว่า ตายแล้ว อยู่กับใครวะ อยู่กับใครวะ เอ้า เฮ้ย มาได้ไงนี่
ก็มา ก็ขับรถมา
ขับรถมาป๊าดเป็นยังไงสบายดีป่ะล่ะ
สบายดีค่ะ
เออ ฮะ อะไรนะ
อะไรเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
มาจากไหนอ่ะ
สบายดีค่ะ
ฮะ
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดี
สบายดี สบายใจไหม
ฮะ
สบายใจไหม
สบายใจอะไรคะ
เอาเอ็งกระเถิบไปทำไม เอ็งกลัวอะไร
ไม่ ก็มันไม่เห็นไง
ทำไมต้องกลัว ทำไมต้องกระเถิบบอก
เอาเอาจับพื้นก็ได้สั่น
เออ
โอ้ยน่ะซ้ำบ่ได้แกล้งกันรายเดือนซื่อ
เออ ก็ไม่ได้แกล้งไง ให้แกล้งหน่อยไม่ได้บอโอ้ ไม่ดังหรอกแค่เนี้ย อยู่ไหนทุกวันนี้
ๆโคราชจ้ะ
เออ โคราช
แต่รู้สึก
เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
เป็นคนสวยค่ะ
ว้ายเป็นคนสวยตายแล้ว
โอ้เป็นศึกมาเหรอจังเอว
ฮะ
ศึกมาเปล่า
เพิ่งศึกมาครับ
ซึ่งมาแต่ไหนนี่ จากวัดไหนคะ
จากวัดเอ่อโปยเซียน จากวัดโปยเซียน
ทำไม
ทำไมอะไร ถามมา จะตอบ
อะไร
ถามมา
ทำอะไร
ทำไมอะไรก็พูดมาให้จบ
เดี๋ยวหนูคิดคำพูดก่อนใจเย็น
ทำไมมาได้ไง
เอาไม่
ฮะ
หนูทานทานหนูบอก
เออทำไมมาได้ไง
ก็นั่งรถมาค่ะ
นั่งรถ นั่งรถอะไรมา
นั่งรถนี้มา
อ๋อ แล้วมาจากทางไหน
มาจากโคราชค่ะ
โคราช ก็นั่นแหละจะมาจากโคราชมารถไหน
มารถกระบะค่ะ
เอ้าสวัสดีครับ
อ๋อ มารถกระบะ
นี่มาคนขับคนใหม่
อืม นี่แหละคนขับคนใหม่
เดี๋ยว
ของพี่พุทธใช่ไหม
ได้
ดิน
เขาจะซื้อรถกลับอีกเดี๋ยวเอาไปวิ่งร่วมกับผม
มาแล้วครับ เสียตี เสียตีสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอตีแอบหน่อย หนึ่งคันไปนู่นก็ได้ ไปนู่นก็ได้นะใกล้คันเหลืองอ่ะ แอบหน่อย มามาถอยถอยถอยตรงตรงพอพอนี่มาจากเอ่อร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดอันนั้นก็ร้อยเอ็ด
ออกไปแล้ว
เอาออกออกไปเลยไหม
ไป
ไปเตรียมงานเดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปรอที่นู่นก่อน
ดึด ได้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  นี่ก็มาจากร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดนี่ก็ร้อยเอ็ดครับครับครับสวัสดีครับ ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยเลยถอยเลย อีกอีกพ่อพ่ออ้วยิงเพชรหมดเลยเหรอ สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะโอ้ยใครขับปูนล้มอ่ะ
วิ่งตรงเลย
เออใกล้ครับปูนล้มเลยอ่ะ โอ้ ใครอยู่บนรถวะ อ๋อ น้องนนท์น้องนนท์น้องนนท์โอ้ น้องนนท์นุ่นสาวแคทครับครับ สาวแคทครับ รถน้องนนท์
แข่งแข่งมาคำนี้ดีกว่า
รู้ว่ารถใหม่แรง
เอามาแข่งคันนี้ดีกว่านี่
อันนี้เรา เอ่อดินดินมานั้นที่ได้พี่เล่พี่เมมดินมานั้น ถมไปชั้นหนึ่งเลยใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็เอาตัวนี้อะโปะข้างบนเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ากลัวดินทรายมันยุบไง
มันยุบแน่นอน
มันยุบแน่นอน ก็นี้ก็คือ
ทำทางเลย
ช่วยช่วยช่วยไปอีกทำทางไปด้วยอะไรไปด้วย
ใช่ใช่ถูกต้อง
นั่นแหละ ก็อันนี้ก็คือสายบุญเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้ห้ามเนาะ
มา
คือเขาอยากมาเนาะเราจะห้ามเขาบอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่มาไม่ได้ โอ้
เดินทางมาไกลครับพี่ครับ เดินทางมาไกลมาก
สุดยอดเลย มาจาก
อุบลครับ
อุบล
ครับ มาจากอุบล
ผม ผมคุ้นหน้ามากเลยครับ
คุณไหม
แต่ผมจำชื่อไม่ได้
เอาละให้ให้คิดก่อน
จา อะไรสักอย่างนี่แหละ ใช่ไหม
ครับ
ชื่อจาอะไรครับ
เอาแล้วลืมแล้วลืมแล้ว
ผมลืมชื่อ แต่ไปก็คือคอมเมนต์ตลอด ก็คือคอมเมนต์ตลอด
ผม FC เลยนี่
เอ๊สองคันนี้เบิ้ล
FC เลยใจเองใจเอง
เอ้ยจ่ายเองอู้
ผม FC เลยนี่
ผม KFC อ่ะ พาผมไปกินได้ไหม
ได้ได้ครับ ผมมีส้มตำด้วยนะ
<laughs> แก้ว
ได้เลยครับ
ไอ้เด้งเน่งทำไมเองไม่ลากหกล้อมาล่ะ รถยางระเบิดอ่ะ โอ้ โอ้ FC รำซิ่งดินด่วนด้วยนี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด วันนี้เราก็ได้ช่วยเหลือกันนะครับ ทั้งมาจากอุบล ทั้งร้อยเอ็ดยะโสก็มาหมดเลย ชุมพงชุมพล อันนี้งานเล็กๆนะเนี่ย ก็ถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยดอกสำหรับนี้เจ้าของบ้านก็อิ่มบุญแล้ว ขนาดคนจัดก็อิ่มบุญอ่ะ จริง ๆ เราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับ พอดีอุบลวันนั้นผมติดภารกิจ ก็เลยไปไม่ได้ก็ต้องขออภัย
โอกาสหน้าครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ มันต้องมีอีกครับ
ครับมันมีอยู่เรื่อย
เพราะว่าผมวิ่งงานอยู่ไงวันนั้นอยู่เมืองเลยก็เลยไปไม่ได้ ต้องขออภัยอยากไปอยู่ เห็นเสียตีพี่วุฒิไปกันอยู่ ถ้าไม่งั้นผมก็จะได้สายทรายไปพวกหนึ่ง แล้วก็นั่งไปรถคันเดียวเลยจบเลย นั่นแหละ แต่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
แล้วเจอโอกาสหน้าครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญไป
โอเค โอ้ เสียงแต่
ซื้อตลาด
น้องสาวน้องสาว
อะไรเยอะ
ข้องใจเดี๋ยววันนี้ต้องเจอสัมภาษณ์แน่นอน
ข้องใจอะไร
ข้องใจแหละ
ข้องใจอะไร
ข้องใจวันนี้อะ
ไม่มีอะไรให้ข้องใจแล้วอ่ะ
เออมันข้องใจ
ไม่ไม่ไม่ข้องใจเรื่องอะไร
ข้องใจนิดหน่อย
ข้องใจอะไร
มีอยู่นะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงหนูบอก
เอ่อคิดถึงแหละ
โอ๊ยคิดถึงหนูก็ไม่บอก
เออ
มีเรื่องข้องใจแค่นี้บอก
ข้องใจด้วยเออ มีเรื่องจะคุยด้วย
อ่ะ
ทำไม
ขอมือหน่อยค่ะ
ข้อมือทำไม ก็นี่ไง มือพี่มันด้าน
ไม่ใช่เหรอคะคิดถึงหนูก็ไม่บอกจะได้มาหาบ่อยๆ
ก็คิดถึง เออ ก็ไม่ก็ไม่บอกเนาะ
อ้าวพี่ก็ไม่บอกหนูนะว่าคิดถึงอ่ะ
เออเบอร์โทรก็มีทำไมไม่โทรหาล่ะ
อ้าวแล้วพี่พี่ไม่โทรหาหนูอ่ะ
เออ เบอร์มันหาย
ไม่ใช่หรอกพี่ตั้งใจไม่โทรเฟซก็มีมาไลฟ์ก็เห็นมาไลฟ์อยู่อ่ะ แต่ก็ไม่โทรหาหนูอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยคิดถึงหนูก็บอกเธออย่าทำเป็นมาแกล้งหนูเลย
ไปแล้ว อ๋อ เดี๋ยวก็จะออกแล้วไม่ใช่เหรอ เอ็งก็ไปจอดเทียบ อ๋อ ถ่ายรูปคอมเลย นี่ ช่องนี้นี่ ได้อยู่ ไปแล้วเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกัน
ไม่รอได้ไหมอ่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ